ว้าว มันของเราก็ผุแล้วทุกคน สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนบ่าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง แต่กี้ว่าสิให้สาววัดเป็นคนต้มหวานเนาะ แต่ว่าเพิ่นพาซีมอนหรือพรไซพาซีมอนไปตัดผม เพิ่นว่าให้ต้มถ่า ก็เลยต้มถ่าเพิ่นเนาะ เพิ่นยังพาซีมอนไปตัดผมอยู่บ้านใหญ่ พอดีแล้วเพิ่นมาก็ได้กิน เดี๋ยวสิให้เบิ่งไกลๆเด้อพี่น้อง นี่ทุกคน มันผุแล้วมันน่ะ
ไม่เจอเวลาว่า
เอาหวานๆโลดเนาะพี่น้อง
ฮะ อย่าแล้วของเรา
เสียดายบ่มีน้ำตาลทรายขาว ซื้อน้ำตาลทรายแดงมา
ของเราพักแค่
น้ำนี่พอดีแล้วพี่น้องพอดีอั่นใส่กะทิลงไป ใส่ใบเตยนำจ้า เพิ่มความหอม ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง ที่จริงเราใส่ไปละเทื่อหนึ่ง แต่ใส่ไปอีกเพิ่มความกลมกล่อมจ้า ออกหวานๆเค็มๆบ่จ๊ะ ฮะ ฮะ เราสิไปสวนนั่นเด้ลูก สวนผักไปหั้นเด้ บ่อน บ้านสวนหั้นน่ะ ไปจอบเบิ่งดูไอ้ทำลงมาแล้วบ่จ๊ะ บ่กล้าหยังอีแม่ก็สิไปพุ่นคือกัน แม่สิเอาหวานไปกินอยู่พุ่น นี่แล้วๆพี่น้อง หอมบ่ แนวว่าน้ำน้อยอยู่ใด บัดตื่มกะทิลงไปก็ยังบักหลาย ฮะ แล้วแล้วจ้า อืม เอื้อยเฮามีแนวสิให้เจ้า
อะไร
นี่ค่ะ
โอ้ยโพดโพ กินเป็นแล้วบอกกินแทนข้าวได้บ่
แล้วก็
เก็บสองมือเดี๋ยวนี้
เลย
ตำมัก
จ้า
นะเก็บสอง
ฮง
สบายดีจ้ะ
เช้า
ตำมักยมไม่ใช่หยังก็ใช้แต่โคกนั่นแหละ
มะกอกครับไปฟิตไว้ล้างน้ำแล้วก็ฟิตไว้ ได้กินทั้งยามแรง
มันบ่ทันม่วมคักแล้วมันก็หล่นเด้
บ่ใช่มัน
ฟิตมันก็สิง่าย มันก็สิบ่เละเด้มันออกมา
มันเป็นเอาต้นไหน
เมื่อยได้สู้
สองต้นนะและต้นน้อยในคันน้องน่ะอยากเบิดแล้ว
ตำ ให้มันแหลก
อันนี้มันนี่คือ
มันอ่อนเฮาไปก้นเมื่อวานได้ต้มหวานในเทิงเฮาก็ต้มแล้ว ยังบ่ทันกิน
ๆคุณน่ะเอิ้นมึงมากินของหวานเตมากู
มันก็แซ่บ
เอาก็เฮาก็ต้มแล้ว ฮะ
มันก้นปากนะ
บัดนะบ่
แล้วปากมันตามหวย
แคมห้วย <coughs> มันก็มีแต่บ่อนเดียวแล้วในห้างนาเขานะ
ว่าใน ในมองคุมเล็ก
มีบ่
มี
มันอ่อนน้ำได้
อืม ไปไปก่อน ก็เห็นยังติดอยู่
กำลังตำมักยม มีทั้งส้มทั้งหวานมื้อนี้นะ บ่ได้อึดแต่แนวกิน
อันจะมาหัวใหญ่ใช่หรอ
เออ โอ้ยอยู่คลองนะเขาแห่งว่าหัวใหญ่หัวซ้ำกระตากระตานี่อยู่คลองนะยามนี้มันแตกเหิบ หากแต่หัวใหญ่นะมันก็ก้นยากเพราะว่าน้ำมันสีสังลางอยู่ กลัวแข็งกว่าหอนน้ำแทงน้ำซ้ำน้ำพีมานนี่
ในเหงาน่ะ
อืมแถวเหงาแถวหากมัน
คันเคลื่อนใหญ่น่ะ
อืม
มันเคลื่อนน้อยมันก็บอกค่อยเป็นน้ำเหมือนบ่
คันเครือน้อยมันก็เป็นน้ำแต่ในเครือมัน มันก็กะน้ำน้อยๆนี่นี่จะลูบเบิ่งนี่หากมันก็เป็นน้ำนี่ นี่
ตำมักยมจะว่าจึงขายบ่เนี่ย
หากมันนี่
ตัดสินกับยายเหมา
เราก็ไปยิบแล้ว
ตำมะกล้วยใช่มึงน้อง
อืมแล้วแล้วจ้า มันหวานแห้งอยู่มาลงเลย
มันเอา
เป็นแต่แซ่บบ่ม่วนนี่นี่กินแบบนี้
อืม
อ่า
จำสิเปื่อยไว้ป้าผูเสียงมันเปื่อย
เสียงมันแตกเพนเลยเพนเลยเพนเลยเพน
เฮาสิกินกับไก่น้ำก่อนนะสิเย็นนะ
โอ้ทันที ลง
มอน คันอยากแซ่บมันสดทางน้ำก้อนนะ
หยังบ่
อืม
เย็นแหละ
อืม
เอาอีกบ่ลูก
มันน้อยเนาะ
ใช่อยู่บ่แม่น้ำก่อน
มันสิอย่าง
มันเปื่อยมันจางหมด
ฮะ บ่ได้ ไอ้อะมาเร็วๆ อืมแมงวันก็จะเหม็นว่าลาย เอาส้มก็บ่เบิดหวานก็บ่เบิดบัดนี้นะ เจ็บคอเด้ ฮะ ไอ้ทำเด้
เราทำขึ้นมาไม่เห็น
ยมมันมัน
มันแบบนี้เนาะ
มันคือตำปีบ่
มันการหัวทิ้งไข่มันก็เป็นหมี
มันก็เลยมันเข้ากันมันหอม
มอนะทำอย่าเอาแหลกร้ายว่าสัตว์บานแล้วระเบิดจะเบิด
คือว่า <laughs> คือว่าเห็นเขาตำก็เห็นเขาใส่หัวสิไคร้นี่แหล้ว
ใช่ อันนั้นมันใส่หน่อยโปรดเพยใส่น่ะ
เอาใส่ซอสหัว ใส่หลายๆกว่านี้เนาะ
มันชื่อมาว่าสิ
อยากได้มากกว่าจอกที่บ่มีเอาไปปลาหมด
เนี่ยจะออกเนี่ย
กินน้ำแดง
ปลูกแล้วมักถั่วดินนะ มันแห้งบ่
เอ้ย สั่งดอกอะไรมาปะ อหย่างวะปะเทือง
ปอเทือง
เออ บอกกี้ตามบ้านมันดอกหัวเทือง
มันเป็นดอกสีเหลืองๆแบบมันปรับดิน เราเอาในมันมาหว่าน
ดอกเรืองเรืองคือ
แบบปลูกปีหนึ่งแล้วมันเป็น มันปรับดินให้เรา อันดินเราดีบัดนี้
ทางลงจาก
ไปเห็นหยัง
มาปลูกแบบ
มาปักมาดิ
น่ะ ปรับหน้าดิน
แปลง
อือ แบบดินตายดินหยังหั้นเดะ
เรื่อง
ปลูกหยังก็บ่งาม
ปอเรื่อง
เรื่องเรื่อง
เรื่องของเขาเห็นไปเห็น
อ๋อ ต้นแต่บ้านต้นเรื่องเกี่ยวกับเอวนะเนาะ มันหาเอา
เวลาเป็นหมามันแค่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 กัน
อืม นั่นแหละหมากกะโหลกงัวนั่น
เอา
นี่
แม่
<laughs>
เป็นผู้นิ่งนะ นิ่ง
เออ
ไม่ไรสื่อ
แม่นบ่ แสดงว่าแถวคันนาน่ะก็มี
ยายมี
ฮะ
มี
มันแม่นบ่วัน
การกิน
อืม
มันมีหมากอยู่ซะเบิ่งดู
มันก็มีหลายต้น
แถวคันนาเราเดะใส่แม่เอามาต้มกิน
เดี๋ยวเขาเอาเป็นอันนั้น
เออ แม่น
ว่ามัน ดีกระเพาะแบบมะเร็งกระเพาะอิหยังนี้
เออเออ
ยอดนี่เขาก็เขาเขาเมาเราอะไรนะ
เวลาเว่าอยู่มือน่ะ ออกยาก
อ๋อ มันเป็นราก บ่มันต้นใหญ่เดะตัวน่ะ
มันคนละต้นนะพี่
แม่นบ่
เออ ตัวน่ะมันใหญ่
อืม อันนั้นยางจืดอันนั้นพวกนั้นนะ
รากยางจืด
มันคนละต้นคนละแนว
แล้วมันเป็นใบง่าย
แต่มันก็ดอกอันเดียวกันหมากก็อันเดียวกันหากแต่มันสิใหญ่
ดอกอันเดียวหมากอันเดียวกัน
ๆแต่มันใบม้วนๆแบบ
ตัวยางจืดน่ะ
ใบใหญ่กว่า
อือ ต้นมันก็ใหญ่
มันแบบ
จะเห็นอยู่ในนั้นปลรวยน่ะ อันนั้นแหละกกเขียนชืดนะ อืม เห็นอยู่นั่นพระกระตู่ทางขานกกอัน กกกระเล่านั่น
เราเอามาหว่านเดือนหกเดะไปแล้ว มันก็ออกดอก ยามเดือน อั่น สิบ
แต่ว่าไทยออก
ค่าน้ำมันเขาเลยก็ว่าให้หัวหน้าเขาโทรหาหัวหน้าเขานะเขาว่าใส่หัวหน้าเขามา มาเบิ่ง
มันเขาประมาณอยู่
เขาก็เขาก็ว่าสิให้อยู่ค่าน้ำมันเขานั่น
มันบ่ถูกสายมันเนาะ
แล้วก็ ก็อันนี้อยู่หมายถึงว่า
แซ่บแล้วมันเนาะสู่เฮ็ดหวานเนาะ
อือ
ตอนหลังมือน้ำเนี่ย
เข้ามา
มันเสียเวลาเขา
อืม อืมบ่มาค่ะ
ปกติเขาหับ
คนยาก
หัวหน้าก็บ่มา
ประกันนั่นนี่บอกถ้าบ่มีน้ำเขาบ่ได้เอาเงิน
อืม อ่า
แต่คนกูมือยังดินอ่อนนี่นะสู
มา
เป็นกฎของเขา
บ้านอุดมไซ
แข็งเข้าไปว่านี่
แกงแล้ว แล้วเรากินหวานกินหวาน
แข็งแล้ว จักแล้วมันดินแคมห้วย
สรุปแล้วมันบ่มีน้ำแถว
มาอยู่จบ
เออรอกินหวาน
แรกนั่น
ทั้งสมทั้งหวาน
อันเฮาช่องลงไปแต่เฮาบ่ทันได้เอาแป๊บเอามันระเบิดลงนะเห็น
เด้งยังแต่
แซ่บเลย
ในน้ำ
ว่ามันไม่อยากแหละ
พี่น้องไปคนฉาย
ขึ้น
โอ้ยเป็น
บ้าน
อยู่
น้ำใดบ่ท่า
นาบ่อ
มันไม่กินแล้ว
จาก
กลัวนั่งดินอ่อนเนาะ
หากมันยังเลยจะขอหรอ
เอามาเล่าว่าอันในคุ้มเล็กนี่ก็มีแล้วอะ
ว่าไพ่บ่ถึงเปิดทำอิฐน่ะพันออกเต็มท่อ
เอาผมเล็กอันนี้นะ
อือ
เฮาโหลดแค่ตัวเช้าหาเดียวกี้เต็มท่อ
มึงน่าต้มอันนี้นะ
ประมาณว่าบ่เต็มดอกกระพุ้ยน่ะมันยังบ่ทันได้
บ่มีบอก แต่ว่ามื้อนี้อีแม่ขี่
เออแซ่บ
เบิดพุ่นเลย
รถเมื่อบ้าน
น้ำ
เวลาสูบออกมันแห้งบ่ได้ตัวก็ว่ามันก็เดินอันนี้นะ
เพื่อที่เขามากินเนาะ
อืม
เอา
พอมัน
ถ้าปุ๊บออกไปแล้วก็น้ำนั่น
ข้าวมากินกับหวานนี่
มันบ่วงมันสบู่น้ำเลย
พุ่นเอเล่ ยังบ่ทันเบิดพุ่นซ้ำนะมันก็
แซ่บเลย
เราถือไว้นะบ่วงบ่ทัน
ม้อยม้อย
บ่วงมันสบู่
สด
ม้อยม้อยม้อยลงไปแล้วมันก็เบิดน้ำ
น้ำตัวน้ำมันใส่เด้
หิวเขา
มันบ่มี มาเดี๋ยว
<laughs> จื้อไว้เดี๋ยวบ่วงเราเอามาแต่เฮือนมันสิปนกัน
ไม่ได้กินข้าวเที่ยง
เปิดอีกก็บ่ขึ้นน้ำ
ตกวานเบิด
เสียเลยจะไปทางใช้สบายนี่นะ
อืมทางแล้ว
ย่า
จอดบ่สิบกล้ามาทางอีก
บ่ทัง
เขามาทางสองมือ ปีที่แล้วเขามาทางก็บ่ได้
แล้วก็ย่า
จักอย่างเนาะ
มันบ่ถูกสายมัน
ถือกวางมันเนาะ
มันเขาจบ
อือ
เขาพอได้เขาของเขา
บ่ค่อยว่า
มันมันตกเลยสองสามผักเขาว่ามันตกน้ำน่ะมันเป็นแบบมันตกอ่างน้ำอะไรเขาว่าสามผัก
อ่าง
อืม มันเลยมันก็บอกขึ้นน่ะมันก็บอกไม่นั่งเขายังว่า
มันบ่แม่นอ่างไง
แม่นั่นน่ะจ้ะเพื่อมันที่ไล่มาหอดนั่นดิก็จะแม่นั่นน่ะ
บ่แล้วเจ้าต้องใส่เป็นก๊อกธรรมดาใส่ได้ธรรมดา
มีน้ำอยู่กับเจ้ากระเจ้า
นั่นแหละเขาก็บอกว่า
ได้ธรรมดานะน้ำมันค่อยๆไหลมาเนี่ยมันก็ค่อยไหลเฮาเป่งค่อยค่อยเป่งอันนี้ไดมันเป็นไดใหญ่แบบคล้ายๆคือเครื่องสูบน้ำเออ
มันสิสูบบาเดียวมันบ่ขึ้นเนาะ
อืม
แล้ว
อืม
จวดไปเลยมันเบิดอันเด้มันเปิดใหญ่เปิดอัน
แบบน้ำมันบ่เต็มท่อมันมันก็ขาดนะเนาะ
เออ ถ้าก๊อกน้อยก๊อกใช้ได้ธรรมดามันเปิดก๊อกธรรมดามันก็เปิดจอกอะไรมันเปิดเทิงได้น้ำมันก็ค่อยไหลมากว่า
เอาเอาลี่เอาก็ได้นี่เนาะ
อืมลีเอาอันนี้มันใช้ได้ใหญ่ได้จุ่มแล้วมันจวดไปเลยมันก็เปิดโลด มันไหลธรรมชาติ เดี๋ยวก็ลองใส่ได้น้อยเบิ่ง
ก็ว่าอยากกันเล่าเว้ากันกับอ้ายเจ้านะว่าอยากเอาใจน้อยมาใส่ลงเบิ่ง
คือกันของซุเฮาอยู่บ้าน ของซุเฮาอยู่บ้านห้วยม่วงน่ะก็ยามแล้งน่ะก็อยากเบิดเปิดน่ะก็ค่อยคันเปิดแรงน่ะก็คูนอีกได้น้ำน่ะ ค่อยเปิดเปิดบ่สุดคันเปิดสุดก็เบิด
เอามันเหรอ
เจ็ดเรียก
ไปทำมือบอก
นั่นเด้รถ
บ่ไปเปิดตู้อันนั้นเปิดอันนี้เด้จ้ะ
อีหยังเบิ่งเชียร์นางงามบ่
แม่เหรอวะ
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง บ่อยู่เรือนสองสามมื้อเขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่ สิให้เบิ่งขี้ฝุ่น ป๊า บ่ให้เว้าเลยเลยขี้ฝุ่น จนบ่เห็นฮอดคันรถพี่น้อง ว้าว ทองอุไรเฮาบานแล้ว เฮ้ย มาฮอดบ้านก็สิยังบ่ทันได้เข้าเรือนดอกพี่น้อง เข้าสวนซะก่อน บ่ได้อยู่สองสามมื้อ ผักจักสิเป็นแนวใด <laughs> อีแม่แหล้วเอามาปลูก
แม่ก็เอามาปลูก
ปะเข้าสวนปะไปเบิ่งผักเราปะ
แม่อันนี้ไม่ขึ้นเองบอก
แม่ปลูกคือกัน ปะย่างเข้าสวน
แม่อันนี้มันคือเป็นแบบนี้
พ่อต้นตัด
ตาคือเต้นคือตา
พ่อต้นตัดหญ้าแล้วพ่อต้นบ่เห็น ป๊าดนกคือหลายแท้ลูก
โอ้ทีนี้
บ่เห็นซั้นบ่
แม่เมื่อกี้นี้เห็นหบแม่เมื่อกี้นี้เห็นหูปาก
อื้อ ไปเบิ่งผักเราตายเบิดแล้วบ่จัก ย่างเร็วๆค่ะ ตายหมดหรือยัง อู้ สวนนี่พ่อต้นยังจัดการบ่ทันแล้วซะนี่ พ่อต้นรดแบบใดวะ มันคือแห้งแท้ซะ
พักยังนี่นะ
ผักสลัด
พักพลัดด้วยได้ยุ
โอ้ ผักบัวก็หั้งก็ออกพี่น้องเริ่มออกแล้ว ผักบัว หรือว่าหอมแดงเนาะ อย่าบอกนะสิบ่ออก แต่เก่าคือสองสามมื้อแล้วออก นี่นะนี่ก็ออกแล้ว ทางใหม่ซ้ำสิปัดขี้ฝุ่นบัดนี้พี่น้องเนาะ ปัดมื้อละสามรอบก็บ่เกลี้ยงดอก แต่ก็ดีอยู่เนาะ ทางมันก็สะดวกสบายแล้วก็ หึ เออ เขาเจ้าบ่ได้เก็บเงินเด้พี่น้องบ้านอันนี้เนาะ เพราะว่าโรงสีใหญ่หลายเนาะ แต่ละปีนะ แต่ละโรงสีเขาเจ้าสิอั่น ออกเงินกัน แบบเฮ็ดทางภายในบ้านแนวนี้ ก็ดีอยู่ แบบชาวบ้านบ่ได้ออก ถ้าอยู่ทางบ้านนาห้วยปังน่ะเนาะ แต่ละปีสิเก็บเงินเฮ็ดทาง เรือนละห้าร้อยบ่ เรือนละพันบาทบ่แนวนี้เนาะ แป๊บนึงแม่สิเอาให้ โอเคจ้าพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า สบายดีป้าลุงแม่ลูกล่ะ อืม
สบายดีป่ะลุง